ไบเดนเล่นสงครามการค้าไม่กระทบแค่จีนแต่เดือดร้อนทั้งโลก เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสหรัฐประกาศขึ้นภาษีกับสินค้าจีนจำนวน 14 รายการได้แก่ รถยนต์ไฟฟ้า เซมิคอนดักเตอร์ โซลาร์เซลล์ กระบอกฉีดยาและเข็มฉีดยา ส่วนประกอบของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถยนต์ EV และรถยนต์ที่ไม่ใช่รถยนต์ EV กราไฟต์ธรรมชาติ แร่ธาตุสำคัญ แม่เหล็กถาวร เครนขนสินค้าตู้คอนเทนเนอร์หน้าท่า เหล็กและอลูมิเนียม หน้ากากและถุงมือยางชนิดที่ใช้ในทางการแพทย์ โดยในปี 2566 สหรัฐนำเข้าสินค้ารายการข้างต้น มูลค่าทั้งหมด 168.4 พันล้านเหรียญสหรัฐ นำเข้าจากจีนมูลค่า 18.9 พันล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นสัดส่วน 11.2% ข้อมูลของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ คาดว่าสงครามการค้ารอบใหม่จะส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจการค้าโลกในภาพรวม อีกทั้งยังต้องติดตามการดำเนินการของจีนที่อาจตอบโต้สหรัฐ ถึงแม้อาจจะไม่รุนแรงเมื่อเทียบกับสงครามการค้าที่เกิดขึ้นในปี 2561 ที่ส่งผลกระทบทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัว และมูลค่าการค้าโลกหดตัวลงอย่างชัดเจนในปี 2562 แต่ยังต้องติดตามมาตรการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมหรือสินค้าที่สหรัฐดำเนินการ อย่างเช่นโซลาร์เซลล์ ซึ่งรัฐบาลสหรัฐจะเฝ้าระวังการนำเข้าเพิ่มขึ้น และกำลังการผลิตส่วนเกินในประเทศอาเซียน จากสถิติการค้าในปี 2566 พบว่าสหรัฐเป็นผู้นำเข้าเหล็กและอลูมิเนียม ถุงมือยางและโซลาร์เซลล์รายใหญ่เบอร์หนึ่งของโลก นำเข้าเซมิคอนดักเตอร์สูงสุดอันดับ 8 ของโลก และพิจารณาตัวเลขการนำเข้าของสหรัฐพบว่าสหรัฐนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์ส่วนใหญ่มาจากประเทศในอาเซียน และเอเชียตะวันออก โดยจีนเป็นแหล่งนำเข้าอันดับ 5 มูลค่าการนำเข้า 2,322 ล้านเหรียญสหรัฐ สัดส่วน 5.6% ของมูลค่าการนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดของสหรัฐ ขณะที่ไทยเป็นแหล่งนำเข้าอันดับ 6 มูลค่าการนำเข้า 1,960 ล้านเหรียญสหรัฐ สัดส่วน 4.7% ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงต้องเตรียมรับมือกับผลกระทบเชิงลบที่อาจจะเกิดขึ้น โดยติดตามสถานการณ์แนวโน้มทางการค้าของประเทศคู่ค้า ที่อาจส่งผลต่อการค้าไทย ดำเนินมาตรการป้องกันอุตสาหกรรมในประเทศ ในกรณีที่มีสินค้าราคาถูกไหลทะลักเข้ามาในประเทศอย่างเหมาะสม ลดความผันผวนทางการค้า และการกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจ โดยกระจายตลาดส่งออกและเพิ่มความหลากหลายของแหล่งนำเข้ามากขึ้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากจีนเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ของโลก เป็นเครื่องจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก ผลกระทบจากสงครามการค้าครั้งนี้ย่อมส่งผลสะเทือนต่อโลกไม่มากก็น้อยสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้